หัวข้อของเราอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่เก้าข้อที่หกนะครับและเช้าวันนี้อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายให้มีโอกาสรับฟังพระธรรมสลับใคร่ครวญนะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่เก้าข้อที่สองข้อที่เจ็ดด้วยกันครับ ขอเชิญครับ
พระธรรมสำหรับใคร่ครวญ พระธรรมอิสยาห์บทที่เก้าข้อสองถึงเจ็ด ชนชาติที่ดำเนินในความมืด จะได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช สว่างจะได้ส่องมาบนเขา
พระองค์จะได้ทรงทวีชนในประชาชาตินั้นขึ้น พระองค์จะทรงเพิ่มความชื่นบานของเขา เขาทั้งหลายจะเปรมปรีต่อพระพักตร์พระองค์ ดังด้วยความชื่นบาน เมื่อฤดูเกี่ยวเก็บดังคนเปรมปรี เมื่อเขาแบ่งของริบมานั้นแก่กัน
เพราะว่าแอกอันเป็นภาระของเขาก็ดี ไม้พลองที่ตีบ่าเขาก็ดี ไม้ตะบองของผู้บีบบังคับเขาก็ดี พระองค์จะทรงหักเสียอย่างในวันของคนมีเดียน
เพราะรองเท้าทุกคู่ที่กระทืบไปอย่างสั่นสะเทือน และเสื้อคลุมทุกตัวที่เกลือกอยู่ในโลหิต จะถูกเผาเป็นเชื้อเชื้อเพลิงใส่ไฟ
ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่ง ประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช
เพื่อการปกครองของท่านจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้น และสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เหนือพระที่นั่งของดาวิด และเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ที่จะสถาปนาไว้ และเชิดชูไว้ ด้วยความยุติธรรม และด้วยความชอบธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาล ความกระตือรือร้นของพระเจ้าจอมโยธาจะกระทำการนี้อาเมน
อาเมนครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่เป็นคำพยากรณ์เล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่องค์พระเยซู องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทรงเป็นของขวัญแห่งความชื่นชมยินดีที่มาถึงเราทั้งหลายนะครับเช้านี้อยากจะเชิญเรียนเรียนเชิญเราทั้งหลายนะครับจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่สี่สิบครับ ขอเชิญท่านผู้วางใจเรียนเชิญที่ประชุมลุกขึ้นยืนครับร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกัน ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจ ยินดีมีชัยเชิญมาเชิญมาไหว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มา เฝ้าพระกุมารราชาแห่งทูตปรีเปรมเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ สว่างแสงแห่งพระธรรมส่องแจ้งอยู่นิรันดร์การความต่ำชาสามารถมีได้ทรงขีดนายแดง พระบุตรพระบิดาพระดำรัสไม่เปลี่ยนแปลงเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ จงสรรเสริญพระองค์เถิดทูตสวรรค์ในวิมานให้ดังก้องกังวานทั่วแหล่งลาและสกล ร้องเสียนรุ่งเรืองจงมีแด่ผู้ทรงธรรมเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ สรรเสริญข้าถวายชัยพระเยซูผู้ช่วยได้พระนามอันยิ่งใหญ่ข้าวันทาด้วยภักดี ดำรัสพระบิดามาปรากฏเป็นผู้มีเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยร้องข้อสี่พร้อมกันอีกครั้งครับสรรเสริญข้าถวายชัย สรรเสริญข้าถวายชัยพระเยซูผู้ช่วยได้พระนามอันยิ่งใหญ่ข้า วันทาด้วยภักดี เดิมรัฐพระบิดามาปรากฏเป็นผู้มีเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูร้องรับอีกครั้งครับเชิญสาธุการพระเยซู เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณ สรรเสริญพระเยซูขอบคุณพระเยซูพี่น้องที่รักครับผมอยากจะเชิญชวนเราใช้เวลานี้ในการมีโอกาส สงบใจในการอธิษฐานสรรเสริญใคร่ครวญกับพระเจ้าของเราด้วยกันในเวลานี้ครับ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาต่อข้าทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูพระองค์เจ้าข้าเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาส ที่พระเจ้าทรงเมตตาพระองค์เจ้าข้าเทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลที่คนทั่วไปคนทั้งหลายในโลกนี้รับรู้ว่าเป็นเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีแต่น้อยคนจะรับรู้ว่านี่คือเป็นพระเมตตาของพระเจ้าที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ให้ลงมาบังเกิดในโลกนี้เพื่อช่วยมนุษย์คนบาปอย่างข้าทั้งหลายขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระองค์ คำพยากรณ์ของพระองค์ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่าองค์พระเยซูจะเสด็จมาทรงเป็นองค์พระเจ้าที่พร้อมจะช่วยเหลือข้าทั้งหลายขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตากรุณาอวยพรเช้านี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพี่น้องข้าทั้งหลายอยู่จำเพาะพักของพระองค์ที่จะเข้ามานมัสการพระองค์ให้เราทั้งหลายเริ่มต้นเทศกาลคริสต์มาสด้วยหัวใจที่มอบถวายแด่พระองค์หัวใจที่ขอสรรเสริญองค์พระเยซูสรรเสริญในพระคุณความรักของพระองค์ที่พระเจ้าได้เสด็จมาองค์พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายได้เสด็จมาบังเกิดในโลกนี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าดังนั้นเราจึงมีความชื่นชมยินดีขอบคุณในพระคุณความรักของพระองค์ขอบพระคุณในความเมตตากรุณาในการทรงอวยพรของพระองค์เช้านี้เราจะสรรเสริญพระองค์ด้วยหัวใจด้วยการ รำลึกถึงพระคุณความรักของพระองค์เราจะร้องบทเพลงนี้สรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรา พระเจ้ายิ่งใหญ่ด้วยกันครับ พระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้า ข้าเฝ้ามองดูด้วยยำเกรงเพราะพระองค์เองเป็นผู้สร้าง จักรวาล เมื่อมองดูดาวเมื่อคราวยินเสียงฟ้าคำรามเห็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์บนท้องฟ้า จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อข้าคิดถึง พระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดายพระบุตรองค์เดียวเสด็จมาเป็นผู้ไทย ถูกทรมานตรึงไว้บนกางเขนเพื่อข้า ข้าขอพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระคริสต์กลับมา ด้วยเสียงแตรดังก้องเวหา เพื่อมารับข้า กลับไปอยู่ในเมืองฟ้า ข้าจะกราบลง ที่พระบาทาด้วยทอมใจ และสรรเสริญว่าพระเจ้าของข้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระร้องข้อสองพร้อมกันอีกครั้งครับเมื่อข้าคิดถึง เมื่อข้าคิดถึงพระเจ้าผู้ไม่ทรงเสียดายพระบุตรองค์เดียวเสด็จมาเป็นผู้ไทย ถูกทรมานตรึงไว้บนกางเขนเพื่อข้า ข้าขอพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตจิตข้าสรรเสริญจิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ อีกครั้งครับว่าจิตข้าสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้า จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระ ขณะที่ดนตรีบรรเลงไปนะครับอยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายใช้เวลาส่วนตัวในเวลานี้ในการอธิษฐานกับพระเจ้าของเราด้วยกันครับข้าแต่พระบิดาพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยของข้าทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ที่พระองค์กล่าวอย่างชัดเจนว่าพระองค์จะประทานผู้หนึ่งที่ลงมาช่วยเหลือข้าพงหลายคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระองค์ในพระเมตตากรุณาคุณของพระองค์ข้าแต่พระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทรงอวยพรข้าพงหลายให้คริสต์มาสในปีนี้และในเวลานี้เราทั้งหลายจะมีการเปิดใจออกพระองค์เจ้าค่ะเปิดใจออกรับรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์รับรู้ถึงแผนการที่ดีเลิศของพระองค์รับรู้ว่าองค์พระเยซูได้เสด็จมาเพื่อช่วยข้าพงหลายแม้ขณะข้าพงหลายยังเป็นคนบาปอยู่พระเยซูได้เสด็จลงมาพระองค์เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเป็นพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะของคริสเตียนอย่างเดียวขอพระเยซูทรงโปรดเมตตาให้เรามีความเข้าใจเราจะรับรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าและเราจะนำของขวัญที่ประเสริฐเลิศคือองค์พระเยซูคริสต์เป็นของขวัญที่เราพร้อมจะให้กับผู้คนมากมายพระเจ้าค่ะที่เขาที่เขายังไม่รู้จักกับพระองค์ผ่านทางชีวิตของเราเป็นการรับใช้พระองค์ด้วยการเชื่อฟังด้วยกันที่เราจะไว้ใจวางใจในองค์พระเยซูเพราะพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ทรงเป็นพระบิดานิรันดร์และทรงเป็นองค์สันติราชสำหรับข้าพงหลายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยและทรงอำนวยพรเราทั้งหลายแต่ละคนที่อาจจะตอบสนองน้ำพระทัยของพระองค์ตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์พร้อมกันครับว่าจิตข้าสรรเสริญ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระอีกครั้งครับจากใจของเราว่าจิตข้าสรรเสริญ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วยพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ จิตข้าสรรเสริญพระเจ้าองค์พระผู้ช่วย พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ยิ่งใหญ่ ให้เรามีการสงบใจกับพระเจ้าสักครู่หนึ่งครับ สรรเสริญพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตากรุณาคุณของพระองค์ สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อข้าพทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้เราทั้งหลายอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์เพื่อจะนมัสการพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร ทรงเจิมทรงนำ เช้านี้ข้าพงค์เชื่อว่านี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ให้ข้าพงค์มามาถึงตรงหน้าบัลลังก์ของพระองค์เพื่อจะนมัสการพระองค์จะเปิดใจออกเพื่อจะรับรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงค์หลายจะเป็นผู้ที่มามอบถวายแด่พระองค์ให้ช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะวางสิ่งต่างลงแต่จะจดจ่ออยู่กับพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทรงเตรียมจิตใจของทั้งหลายให้เปรียบเสมือนดินที่ดีที่เมื่อพระวจนะคำของพระองค์ตกในจิตใจของข้าทั้งหลายแล้วจะเกิดผลอย่างมากมายสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้างตามชอบน้ำพระทัยเมตตากรุณาคุณของพระองค์และขอพระองค์ทรงเจิมผู้รับใช้ของพระองค์ที่กล่าวถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระองค์ที่มาถึงข้าทั้งหลายจะเป็นถ้อยคำแห่งการหนุนน้ำใจถ้อยคำความชูใจถ้อยคำแห่งฤทธิ์เดชที่จะมาถึงข้าทั้งหลายที่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรทั้งสิ้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทรงเจิมทรงนำให้ทุกสิ่งที่ เราได้ยินได้ฟังนั้นจะเกิดผลอย่างดีจะเป็น เมล็ดพันธุ์แห่งพระวจนะจะตกในจิตใจและเกิดผลงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์จึงสรรเสริญขอบคุณในพระคุณความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าครับอาเมนเรียนเชิญที่ประชุมนั่งครับ ต่อไปเราจะรับฟังพระธรรมสำหรับเทศนานะครับโดยท่านอาจารย์หทัยรัตน์ศรีมาลาครับขอเรียนเชิญครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL-Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ และยังสามารถติดตามข่าวสารได้จาก Instagram เค เค พี แอล ดอท ไลฟ์ ไลน์ แอท เค เค จี ดอท ไลน์ Facebook คริสตจักรคริสต์คุณานุกูล Facebook เกื้อกูล มูลนิธิคริสต์คุณานุกูล